เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาฝึกเขียนแบบกันนะครับ โดยแบบนะครับ แบบพื้นฐานง่ายๆเลยก็คือ แบบงานไฟฟ้านะครับ แบบงานสำเร็จที่ มีสวิตช์1ตัว นะครับ แล้วก็หลอดไฟแสดงผล1หลอด นะครับ อันนี้เราจะมี การจำลองให้ดูก่อนนะครับ เรามาดูลักษณะการทำงานนะครับ การไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ เป็นลักษณะยังไงบ้าง ตรงนี้นะครับผมสมมุติให้ ตัวไฟ 24 โวลต์นะครับ เป็นลายนะครับ แล้วก็ 0 โวลต์ตรงนี้นะครับ เป็นสายนิวตันเข้ามา ไอตัว J ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หมายถึงเป็น junction box หรือว่ากล่องต่อสายนะครับ กล่องแยกสาย แล้วก็ S ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมแก้ใหม่นิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็น SA นะครับ จะเป็น SA หรือว่าสวิตช์ควบคุมหลอด A นั่นเอง นะครับ ควบคุมหลอด A ตรงนี้นะครับ หลอด A อยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งมีสายทั้งหมดอยู่2เส้นนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ต่อไปเข้าสายนิวตัน ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราจะเอามาผ่านสวิตช์ก่อน นะครับลายก็ยิงตรงเข้ามาผ่านไปตัวบล็อกแยกสาย นะครับ แล้ววิ่งผ่านเข้ามาที่ตัวสวิตช์นะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานของวงจรนี้นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับ กระแสไฟฟ้านะครับ จะไหลผ่าน ตัวสวิตช์นะครับในวงจร แล้วไปผ่านหลอดไฟ นะครับ แล้วไปครบวงจรที่สายนิวตัน นะครับ อันนี้คือลักษณะการทำงาน เมื่อเราปิด นะครับ ก็จะหยุดการทำงานนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ